ทักทายสวัสดีอีก คลิปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราก็ได้ลงพวกชุดแนวทาง บนล่างให้กับเพื่อนๆสมาชิกของเราได้ดูกันก็จะเป็นชุดนี้นะครับก็คือชุดสองตัวและก็สามตัวบนชุดนี้ แล้วก็ ชุดล่างของเราก็คือชุดนี้ ส่วนสำหรับคลิปนี้เราจะเอาไอ้ชุด เลขวิ่งมาเพิ่มเติมเสริมให้กับเพื่อนๆ ไว้พิจารณากันอีกสองสูตรนะครับ ก่อนที่จะไปดูไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆแนวทาง ที่เราทำไปอาจจะเข้าหรือหลุดก็ได้นะครับเพื่อนดังนั้นก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเลขวิ่งของเราว่าจะได้ชุดไหนตัวไหน เราจะมาดูกันทั้งสองสูตรมันก็สถิติก็เอาตามนี้เลยนะครับก็คือ สูตรแรกของเรานั้น เราจะใช้ตำแหน่งหลักแสน บวกกับ หลักหน่วยก็จะเป็นสูตรแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องอะไรยุ่งยาก สถิติของเขา ก็คือเจ็ดบวกเก้าก็จะได้เท่ากับ หก และก็เจ็ด ส่วนตัวไอ้ ที่เข้านั้น ก็คือเลขหก ก็คือเข้าชุดนี้ มาตำแหน่งที่สิบบน มาดูสูตรที่สองของเรานั้นก็คือจะใช้หลักแสน บวกด้วยหลัก สิบล่างแค่นี้เองนะครับเพื่อนอันนี้จะเป็นเลขเด่นแค่ตัวเดียวนะครับก็คือ ไอ้เจ็ดบวกห้าก็ได้เท่ากับสอง ก็มาเข้าอยู่ที่ เลขสองนะครับ อันนี้ เลขชุดนี้จะเป็นเลข เด่น แบบบนล่างนะครับเพื่อนๆคือไม่ปักหลักไปได้ทั้งบนและก็ล่างทั้งหนึ่งร้อยสิบหน่วยเลยนะครับเพื่อนๆมาดู งวดต่อไปก็คือสี่ ก็จะได้เท่ากับ สี่บวกศูนย์ก็ได้เท่ากับสี่ แล้วก็ห้า มาดูสูตรที่สอง สี่บวกศูนย์ก็จะได้เท่ากับ สี่ตัวที่เข้าก็คือ เลขสี่ ก็คืองวดต่อไป ห้า บวกสอง ห้า หก เจ็ด เจ็ด แล้วก็ แปด ส่วน สูตรที่สองนั้นก็คือ เลขแปด ก็คือ เข้าที่ล่างนะครับก็คือเลขแปด สำหรับเลขเด่นของเราคือไม่ปักหลักชุดนี้ก็เอาไว้เปรียบเทียบกับชุดแนวทางที่เราลงเอา ที่ลงไป ว่าจะเป็นเด่นตัวไหนนะครับ มาดูงวดต่อไปหนึ่ง บวกแปดก็คือ เก้า แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับสี่ ตัวที่เข้าก็คือ เข้าที่เลขสี่ เลขวิ่งตัวเดียวของเราเข้าที่เลขสี่ก็คือมาที่ตำแหน่งนี้ ส่วนไอ้สูตรนี้ก็ คือ ผิดไป เพราะว่าเดินมา แล้วก็ผิดไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราจะเอามาให้เพื่อนๆดูว่าในการเดินของของเขาจะเป็นแบบไหน ก็เท่านั้นเองนะครับเพื่อน คือสูตรแรกหลังจากที่เขาหลุดมา ก็จะเป็นหก เจ็ดก็ได้เท่ากับเจ็ด แล้วก็แปด ก็มาเข้าอยู่ที่เลขแปดมาเข้าหลักร้อยหลังจากที่หลุดมาก็มาเข้านะครับ ก็ หก หกเป็นสิบสอง ก็เข้าที่เลขสองชุดไอ้สูตรที่สองของเราก็คือมาเข้าที่ล่างตัวนี้มาเข้าที่ บนคือ มันไม่มาทั้งบนทั้งล่างคือว่ามัน มันก็ค่อนข้างที่จะจับยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาชนกัน อย่างงวดนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจคือเราสามารถวิ่งรูดได้เลยนะครับเพื่อนๆ เราก็มาดูงวดต่อไปศูนย์ ได้เท่ากับหนึ่งและสอง หนึ่ง และสอง ก็ได้เท่ากับสอง มาที่ สองศูนย์เก้าห้าหนึ่งอันนี้ก็ เข้าทั้งบน เข้าทั้งล่าง อันนี้มาชนที่เลขสองแบบนี้มันก็ โอเคนะครับมันก็ยังไงยังไงก็ วิ่งได้สบายถ้าเกิดชนแบบนี้ มาดูงวดต่อไปของเราเจ็ด ได้เท่ากับแปดและเก้า แปด เก้ามาดูตัวเดียวกัน ก็ได้เท่ากับสอง ก็ สูตรแรกเข้าที่เลขเก้า ขึ้นบนส่วนสูตรที่สองลงล่าง ก็คือ ไอ้สูตรแรกของเรานั้นบนสูตรที่สองก็คือล่างมาดูงวดต่อไป แปด ได้เท่ากับหนึ่ง และสอง สูตรที่สองก็คือ ได้เท่ากับศูนย์ อันนี้ลงล่างมันเหมือนไอ้อันนี้จากบนก็มาเป็นล่าง ก็คือ เลขหนึ่ง อันนี้ จากเข้าล่าง ก็มาขึ้นบน ก็สลับกัน มาดูไอ้งวดนี้ ห้า เท่ากับหก เจ็ด มาดู สูตรตัวเดียวของเราก็คือได้เท่ากับศูนย์ ก็จะมีอยู่ตามนี้สำหรับชุดเลขของเรา มาดูอันนี้ ขึ้นบน อันนี้ก็บน บน เราจะมาไล่ดูกัน เจ็ดล่างล่างอันนี้ล่าง ล่าง อันนี้หลุด อันนี้บน อันนี้บน อันนี้ล่าง อันนี้ บนล่างเนาะอันนี้บน ล่าง อันนี้บน อันนี้บน อันนี้ล่าง อันนี้ล่าง อันนี้บน ก็คือสูตรที่สอง ก็คือ บนบนบนล่างบนล่างบนล่างบนงวดนี้จะเป็นล่างหรือเปล่าสำหรับงวดนี้ ส่วนสูตรแรกของเรานั้นที่เราฟันไป เราฟันที่นี่อยู่ที่บนนะเพื่อน เลขหก ก็คือ ฟันเลขหกวิ่ง วิ่งวิ่งลูดก็คือเลขหกส่วนชุดเราก็จับมาก็อยู่ตามนี้ แล้วทีนี้ไอ้ชุดที่ว่าเลขเด่นตัวเดียวของเรานั้นมันมาได้เลขศูนย์งวดนี้ ผมคิดว่า เลขศูนย์นี้ น่าจะไปล่างนะเพื่อนๆ ไม่งั้นก็เพื่อนก็ลองจับเป็น เผื่อมันจะมาเข้าเหมือนพวกนี้อย่างหกสองแล้วก็ สี่สี่พวกเนี้ย ก็จะมาจับเป็นศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ก็สองชุดเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเลขศูนย์ เลขบนเราฟันไปที่เลขหก เลขหกชุดนี้ที่ติดหกก็จะมีอยู่ตามนี้นะเพื่อนที่เราวงไว้ ที่เราไอ้ ตีกรอบไว้ก็คือเลขหกก็คือชุดนี้ส่วนล่างเลขศูนย์ของเรานั้นมันก็มีอยู่ไม่กี่คู่ชุดนะเพื่อน ที่ว่าถ้าเกิดว่าศูนย์มาล่างจริงๆอย่างสถิติที่เขาเคยเดินมานะเพื่อน เลข ศูนย์นั้น มันก็จะมีแค่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ก็จะมีอยู่ตามนี้ที่ว่าเน้นๆหน่อยก็จะมีศูนย์อยู่สามชุด ก็คือศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ เก้า ก็จะมีอยู่สามชุดนี้ส่วนชุดวัดใจของเรานั้นให้ไปที่ ไอ้ สองเก้า เก้าสอง ตัวเน้นๆเพราะว่าเรา ฟันฟันไปที่เลขเก้าสำหรับล่าง ถ้าเกิดว่าศูนย์มาอย่างนี้อย่าก็อย่าลืมเผื่อศูนย์เก้าไว้ด้วยนะครับเพื่อนเพราะว่าเราฟันไว้ที่เลขเก้า ก็คือเอาศูนย์มาใส่ ก็คือศูนย์เก้าเนี่ยเราก็มีตัวรองไว้ให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วแหละก็คือศูนย์เก้าชุดนี้ ส่วนชุดบนของเรานั้น ชุดบนของเรานั้นเราฟันไว้อยู่ที่เลขศูนย์นะเพื่อนถ้าเกิดว่าศูนย์เข้ามาบนจริงๆเพื่อนๆก็ อย่าลืมเอาศูนย์หกตัดเล่นสำหรับชุดนี้ก็ได้เพื่อนศูนย์หก ก็คือไอ้เผื่อ เผื่อเข้ามาบนเราก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเขาจะมาบนหรือเขาจะมาล่างสำหรับเลขวิ่งตัวเดียวของเราแต่สติการที่เขาเดินลงมาเนี่ยมันก็สลับกันมานะเพื่อน ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามาล่างก็น่าก็น่าจะเป็นไอ้พวกศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดพวกเนี้ย น่าจะมาชุดนี้ส่วนเลขบน ถ้าเกิดเข้ามาได้ก็จะมาได้แค่ชุดเดียวนะเพื่อน ก็คือไอ้ศูนย์หก เพราะว่าเราเด่นเราฟันไปที่เลขหกเพราะว่าหกก็ยังมาชนกับชุดไอ้ชุดนี้ของเราอยู่ดีก็คือชุดนี้ ยังไงยังไงเพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาดูอีกทีนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงวันแล้วผมจะมาตอกย้ำให้อีกทีนึงว่าจะเป็นชุดไหนเด่นชุดไหนนั้น เพราะว่า มันก็ชุดนี้มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมาบนหรือเขาจะมาล่างเพราะว่าอย่างที่ว่าเราจับมามันก็ ศูนย์หกนี่ก็ ผมก็ไม่แน่ใจถ้าเกิดเขามาบนจริงๆอ่ะผมอยากจะให้ ตัดเล่นกันที่ศูนย์หกไว้ด้วยนะครับเพื่อนก็คือชุดพวกนี้แหละ ตัดเล่นเป็นศูนย์หกก็ได้นี่ เพราะว่าไอ้ชุดที่เราเน้นๆมาชุดสามตัวเรามาเน้นอยู่ไอ้ที่ไอ้ชุดหกติดที่หกสองเนี่ยก็คือชุดนี้ ชุดพวกนี้อันนี้จะเป็นแบบปักหลักตรงๆยังไงก็อย่าลืมศูนย์หกแล้วก็หกสองไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเลขบนส่วนเลขล่างนั้นก็ ศูนย์ของเราก็อย่าลืมทิ้งอย่าอย่า อย่าลืมนะครับชุดนี้ชุดเต็มของเราเพราะว่ายังไงยังไงงวดที่แล้วเราก็มาได้ตัวอยู่กับชุดเต็มของเราอยู่นะครับเพื่อนๆยังไงยังไงคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ